ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรบ้านกุดนาขามและทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครขึ้นเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลได้มีอาชีพเสริมภายหลังเสร็จสิ้นฤดูทำนามีรายได้ที่มั่นคงโดยไม่ละทิ้งถิ่นฐานของตนพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชนรุ่นหลังและส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวในท้องถิ่นด้วยติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้จากรายงานค่ะ
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร มีที่มาจากการที่ราษฎรบ้านกุดนาขาม ประสบปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม จนไม่สามารถทำการเกษตรได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร และทรงทราบถึงปัญหาดังกล่าว จึงทรงมีพระเมตตาให้จัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพขึ้น บนเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพเสริมภายหลังเสร็จสิ้นฤดูทำนา โดยไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานของตน นำความรู้ความสามารถไปประกอบอาชีพ เพื่อยกระดับรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิต และสามารถช่วยเหลือตนเองได้
บ่ได้เรียนหนังสือค่ะจบป สี่ ป หก พระองค์เพิ่นก็ได้มาให้วิชาความรู้ส่งครูมาสอนให้ให้มีการวาดภาพบนพื้นเซรามิกจนเป็นชื่อเสียงที่โด่งดังไปทั่วประเทศไทย ได้มีอาชีพได้มีความรู้บ่ได้พลัดพรากจากครอบครัวไปเฮ็ดงานก่อสร้างรับจ้างที่อื่นโดยที่พระองค์เพิ่นได้ทรงเมตตากรุณาคนบ้านกุดนาขามและหมู่บ้านบริวารค่ะทุกคนอยู่นี่ยิ้มได้มีรอยยิ้มที่ดีขึ้นได้อยู่ได้กินแบบแบบมีความสุขลูกหลานได้เรียนหนังสือนี่คือความภาคภูมิใจที่พระองค์ท่านได้เอาไว้ให้ลูกหลานคนกุดนาขามได้จดจำตลอด
งานเซรามิก หัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา หลากหลายรูปแบบและลวดลายที่สวยงาม สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านความอดทน ความเพียร และความรักในงานช่าง ทุกชิ้นงานล้วนเกิดจากความรักและความกตัญญูต่อผืนแผ่นดินไทย เพื่อสร้างชีวิต สร้างครอบครัว ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน
เรียนรู้ได้เยอะเลยครับ เพราะว่าชาวบ้านมาช่วงแรกนี่เขาจะไม่เป็นอะไร ไม่รู้จักเลยว่าเซรามิกคืออะไร เราก็ให้ฝึกเขาเริ่มแต่ร่างร่างภาพมานะจากนั้นเสร็จก็ได้ดำริมาก็ให้มีรูปแบบเป็นหม้อเป็นไหเป็นอะไรต่างทางเป็นอัตลักษณ์อัตลักษณ์ทางอีสานเราก็ภูมิใจมากเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราเรียนทางนี้มา เรียนทางนี้มาเสร็จปุ๊บก็มาสอนชาวบ้านให้เป็นมีงานศิลปะ เป็นงานที่ที่มีอาชีพให้เขาอยู่ดีกินดีขึ้น ตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านครับภูมิใจที่สุดในในในชีวิตเลยครับ
นอกจากนี้ภายในศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ยังเป็นแหล่งรวมภูมิปัญญาและความสามารถของชาวบ้าน อย่างงานทอผ้าไหมที่ต้องอาศัยความประณีตในทุกเส้นใย สมาชิกจะได้รับค่าแรงจากการทอหลังจากส่งชิ้นงานหรือส่งการบ้าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้ทอผ้าถวาย และได้รับรางวัลจากสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เข้ามาแต่ปีพศสามห้าค่ะ มาเฮ็ดแต่กี้กับเพิ่นก็ให้เป็นเงินเดือน อันนี้พอเพิ่นว่าเลี้ยงตัวเองได้แล้ว เพิ่นเลยให้ทอขายเองนะคะ ให้เป็นการบ้านมาทอ แล้วก็ทำสวยก็ได้รางวัลได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน ที่ดีนี่เกิดมาก็บ่เคยภูมิใจเท่านี้ล่ะค่ะ ดีใจหลายที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน ได้รับรางวัลจากเพิ่นพร้อมจากพระองค์ เสียใจที่ว่ามีเพิ่นอยู่นั่นค่ะ คิดถึงเพิ่นหลาย ได้สร้างบ้านสร้างเรือนกับพ่อพระองค์ท่าน
งานปักชุดโขนพระราชทาน เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจของสมาชิกกลุ่มงานปักผ้าของศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ตามพระราชสวนีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชประสงค์อยากให้ร่วมกันสืบสานและอนุรักษ์โขนไทย ซึ่งสมาชิกจะช่วยกันปักในส่วนต่างๆของชุดโขน ประกอบด้วยสนับเพลา นวมคอ รัดเอว ชายไหว และอินทนู เป็นต้น
วังสวนจิตรลดาค่ะ เพิ่นก็บอกว่าอยากจะอนุรักษ์ งานปักงานโขนที่เป็นงานของสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงของเรานะคะ ไว้ให้มันอยู่คู่กับประเทศเราแล้วก็อยู่ในในในงานของศิลปาชีพ คิดว่าเราต้องทำได้เพราะว่างานของเราที่เราเรารักในงานปักอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรามีงานปักผ้าเป็นเป็นพื้นฐานของเราอยู่แล้ว แล้วเราก็มางานปักโขน อยากจะสืบสานต่อของงานที่สมเด็จพระพันปีท่านได้จัดไว้ให้พวกเรานะคะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยและมุ่งหวังให้ราษฎรไทยมีชีวิตที่มั่นคง ผลผลิตจากงานหัตถกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นดอกผลของพระเมตตาที่ได้ผลิบานจนเป็นความสุขและความภาคภูมิใจของชาวบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร มาจนถึงทุกวันนี้ อภิชาติชาชัย สิทธิชัยจันทรังสีถ่ายภาพ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน